โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่นึ่งปลาขาวครับ มีปลานึ่งต้องมีผักนึ่ง เฮ้ย
ครับ
ผมจะเดี๋ยวต่อไป รอสุกครับ ที่ผมถ่ายน้ำปลาเสร็จนะครับเรามาดูกับข้าวเย็นกันว่าจะสุกหรือยัง ผักสุกปลาสุก ไหนเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะครับลวกไม่เป็นไรนะฮะ โอ้สุกแล้วผักนี้สุกแล้วเรามาดูปลากันครับ ลองเข้ามาใกล้ๆนะครับ โอ้ปลาสุกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าร้อนไหม ไม่ร้อนครับแต่ควันเข้าหน้า นะครับผมจะยกมือนะ อุยแต่หนักเป็นพิเศษเลย นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ สุดย่างเองผมนี่แม่ผมอยากกินขึ้นมาก็เลยทำให้กินครับ นี่ผมขอนำเสนอนี่นะครับข้าวเหนียวครับจิ้มปลาร้าบอง อืมอร่อยมาก เอาลองดูปลา ปลานี่ก้างมันเยอะครับ มาตักน้อยๆนี่ อืมกินคู่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยครับ เยี่ยม เยี่ยมเลย